ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 13 กันยายน 2566 นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากข่าวอังกฤษก่อนเลยเนาะ วันนี้จะมีประกาศ GDP ของอังกฤษนะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับ เราจะเห็นว่า ในช่วงเวลา ประมาณ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่า GDP นะครับแกว่งตัวนะระหว่างฝั่งขึ้นกับฝั่งลงนะครับ แต่คราวนี้นะครับล่าสุด ที่ออกมาจาก คาดการณ์คราวก่อนนะครับ จะออกมาดีกว่าเดิมนะครับ แต่ตอนนี้คาดการณ์ว่าจะแย่นะครับ ก็จะเห็นว่าจากในอดีตก็จะเห็นว่ามีการแกว่งตัวแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ที่ GDP จะออกมาแย่นะครับ ก็ส่งผลทำให้ค่าเงินปอนด์อ่อนค่าลงนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นข่าวประกาศ CPI ช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ จากการคาดการณ์ปีต่อปีนะครับ จากเดิม 3.2 คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 3.6 นะครับ แล้วก็ CPI ต่อเดือนนะครับ จากเดิม 0.2 นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 0.6 เพราะฉะนั้นจะทำให้ โอกาสที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เงินเฟ้อนะครับมีการเพิ่มมากขึ้นแบบนี้จะทำให้เฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่าได้นะครับ จะเห็นว่ากราฟในอดีตนะครับ ช่วงประมาณเดือน 7 ปี 2022 ครับ เงินเฟ้อเนี่ยลดลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนาะคาดการณ์ว่า เงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้สูงกว่าคาดการณ์นะแต่คราวนี้คิดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็เป็นไปได้ที่เฟดจะปรับดอกเบี้ยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับ ในเมื่อถ้าออกมาเป็นอย่างนั้น นะ ทางเทคนิคแล้วเราจะเทรดในฝั่งไหนนะครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าจริงๆนะครับ จะส่งผลให้ทองคำนะครับ ลงไปต่อได้นะครับ จากแนวรับแนวต้านที่คาดการไว้ในวันนี้นะก็ทำให้ราคาลงมาต่อตามคาดการเรียบร้อยแล้ว แนวรับถัดไปนะครับ เราจะมาดูที่ประมาณ 1,900 นะจนถึง 1,904 นะครับ อันนี้เป็นแนวรับแรกนะแต่ถ้าเกิดผลออกมาจริงๆนะครับ แล้วทำให้ มี Impact นะ ก็คือหมายว่ามีความผันผวนรุนแรงนะครับ ราคา 1,885 มันจะเป็นเป้าท้ายเลยก็เป็นได้นะฮะ หรืออาจจะ break new low ไปเลยนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มองไว้ทั้ง2ทิศทางเลยดีกว่านะครับถ้ากรณีประกาศแล้วนะ ราคามีการเด้งตัวขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปก่อน เราอาจจะมอง ได้ถึง 1,934 เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคานะครับมีการทดสอบกันไปหมดแล้วเรียบร้อย เหลือโซนบนตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ทดสอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอลบตรงกลางนะเพื่อให้เห็นชัดเจน ก็จะมีอยู่ประมาณ2แนวนะครับ แนวรับ 1,904 ถึง 1,900 และ 1,885 ส่วนด้านบนนะครับแนวต้านผมให้ไว้ที่ 1,934 เลยแล้วกันนะครับ ถัดมาน้ำมันนะครับ มาดูน้ำมันสักเล็กน้อยนะเราจะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ยนะครับมีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็เบรกแนวต้านได้เกือบแนวเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปนะครับผมให้ ไว้ที่ราวๆ ราคา 95.96 นะครับ ราวๆนี้นะครับส่วนค่าเงินปอนด์นะครับวันนี้ช่วงบ่ายโมงนะที่จะมี impact นะ ก็รอให้ราคาขึ้นมาก่อนดีกว่าก็จะปลอดภัยแต่เป้าหมาย ถ้าอ่อนค่าลงจริงๆนะครับ GDP ออกมาแย่นะครับก็มองไว้ที่ 1.236 นะครับเป็นแนวรับ จากที่คาดการไว้เมื่อวานนี้นะครับ เราก็รอ action นะครับตอนที่ราคามาถึงโซนเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ก็วันนี้สรุปข่าวประจำวันที่ 13 กันยายนก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ